สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำ quest Rhino นะครับ Ambush นะครับ คือ Rhino เนี่ยมันจะอยู่ในไอ side quest เนี่ยแหละครับ side quest ไออ่าซาฟารีเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่ามันสุ่มเกิดนะครับ มันสุ่มเกิด ถ้าเรารู้ว่ามันเกิดที่ไหนนะครับ ให้เราเทคนิคของผมอ่ะให้เราเล่น map นั้นนะครับอ่าเล่นแล้วก็สู้ Rhino แล้วก็ออกแล้วก็สู้ใหม่อย่าเพิ่งจบบอสอ่ะเราจะได้รู้สึกเออเราจะได้รู้ว่าไอไอไอด่านเนี้ยมันมี Rhino แน่ๆเราก็ตีให้ครบมันมีทั้งหมดนะครับสี่รอบนะเราก็ตีให้ครบเลยสี่รอบ ซึ่งในอันเนี้ยเราเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดที่ map อะไรเลเวลไหนนะ มันสุ่มเกิดนะครับ มันสุ่มเกิดอ่าตอนนี้ผมรู้แล้วว่าตอนนี้มันเกิดมันจะเกิดที่ไหน มันจะเกิดตรงนี้นะดูนะครับ เดี๋ยวผมมาตี เนี่ยมันเกิดตรงนี้ใช่ไหมโอเค เราก็ตีนะครับ ตีให้ตายอ่ะพอตอนนี้นะครับ Rhino ตายแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ Rhino ตายแล้ว เราก็มาดูตรงความคืบหน้าอีเวนต์นิดหน่อยเนี่ยมันขึ้นแล้วนะครับ ของผมขึ้นแล้วนี่ ผมเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะเทคนิคที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ให้ทุกคนไปที่ตัว exit นะครับ แล้วก็ restart ได้เลยนะครับ กด restart เราจำตำแหน่งที่มันเกิดอะว่ามันเกิดที่ไหน แล้วเราก็ไปตีอีกรอบหนึ่งให้ครบสี่รอบนะครับ มันจะได้แบบว่าอ่าไม่ต้องเหนื่อยในการหาบ่อยๆ ก็คืออย่าเพิ่งตีจบอะว่าง่ายๆ เนี่ย มันก็จะเกิดจุดเดิมนะครับ เทคนิคของผมก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเจอ Rhino นะครับ เจอ Rhino แบบไหน แล้วก็จำเทคนิคที่ผมไปใช้อ่าที่ที่ผมบอกไว้แล้วก็เอาไปใช้นะครับอ่าแล้วก็ตี Rhino ให้ครบสี่รอบแล้วค่อยตีบอสนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ